สวัสดีครับ ผมฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ วันจันทร์นะฮะที่สิบสองนะฮะแต่ว่าเข้าสู่วันที่สิบสามนะ เดือนธันวาปี สองห้าห้าเก้านะครับ ตอนนี้กรณีธรรมกายนะครับ กับ ดี เอส ไอ นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้สังเกตกรณีธรรมกายเนี่ย ตัวที่จะเป็นตัวเร่ง ที่จะให้ธรรมกายเนี่ยล่มสลายแล้วก็ โดน ตำรวจ ทหาร ล้อมปราบเนี่ยก็คือ อะไรรู้ไหมฮะ คือขบวนการแดงล้มเจ้า แดงใต้ดินเนี่ยแดงล้มเจ้าแดงเป็นระบอบ ถ้าเราสังเกตดูให้ดีๆตอนนี้ก็จะมี เกี่ยวกับพวก จะเป็นโกตีก็ดีนะฮะจะเป็นชูพงก็ดีจะเป็น เพียงดินก็ดีจะเป็นใครต่อใครก็ดีเนี่ยยุทธเอลเอ พวกนี้กำลังเอา เขาเรียกว่า ไม่ใช่อิงกระแสธรรมกายนะครับคือกำลังใช้ธรรมกายเนี่ย มาเป็นเครื่องมือ คือธรรมกายเนี่ยวัดธรรมกายเนี่ยไม่รู้อีหนงอีเน่เลยเกี่ยวกับพวกกระบวนการเนี่ยแต่ว่าแดงใต้ดินเอามาอ้างแล้วก็บอกว่าเห็นใจธรรมกายนะเห็นใจธรรมกายอย่างงู้นเห็นใจธรรมกายอย่างนี้ แล้วก็อันนี้แหละก็จะเป็นสิ่งที่คอสอชอจะใช้เป็น ข้ออ้างว่าเฮ้ย วัดธรรมกายไง อ่าอิงแอบกับอ่าเครือข่ายของแดงเจ้าของทักษิณไง ก็เอ่อแล้วก็ เมื่อคืนก็มีการเตรียมจาก ฝั่งแดงล้มเจ้าเมื่อคืนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวจะต้องเขียนสคริปต์ข่าวอย่างนี้นะเข้าไปบุกวัดธรรมกายพบอาวุธมากมายแล้วประชาชนธรรมกายโดนฆ่าตายคือตอนนี้เขาพยายามแบบเชื่อมโยงธรรมกายเนี่ย ให้เกิดการสูญเสีย เมื่อมีการสูญเสียเสียชีวิตก็พวกกระบวนการแดงล้มเจ้าก็จะใช้เนี่ยกรณีธรรมกายเนี่ย เป็นข้ออ้างไงบอกนี่เห็นไหมมีคนตายแล้ว ยู เอ็น ต้องเข้ามานี่เห็นไหมคือเมื่อคืนก็พูดจนถึงตอนนี้แล้วนะ ก็คือตอนนี้ก็เลยว่า ธรรมกายเนี่ยกำลังตกเป็นเครื่องมือของกระบวนการแดงล้มเจ้า อันนี้ต้องต้องระวังเลยนะเป็นข้อข้อท้วงติงที่ต้องระวัง เพราะว่าสังเกตมาหลายวันแล้ว คือใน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 วัดธรรมกายโอเควัดธรรมกายเนี่ยมัน คือเป็นเสื้อเหลืองเพียวๆเลยนะเป็นเสื้อเหลืองเพียวๆแต่ว่า ในกรณีครั้งนี้เนื่องจากว่าธรรมกายเนี่ย ก็มีปัญหากับคอสอชอนะแล้วก็มีปัญหากับ กับ ดี เอส ไอ ตอนนี้วิธีการที่จะ ล่มสลายได้แล้วก็เหมือนแบบคราวนี้ใช้ ใช้กระบวนการแดงใต้ดินเนี่ยเป็นตัวล่อซื้อเป็นตัวล่อซื้อเป็นตัวล่อเป้าเข้าใจไหมฮะ กระบวนการแดงใต้ดินเป็นตัวล่อเป้าฉะนั้นเอ่อก็ธรรมกายรอบนี้ที่น่าสังเกตก็คือว่าจะล่มสลายเร็วขึ้นเหมือนคล้ายๆตอนนั้นที่เอ่อ เอ่อลูสกาพูดว่าเอ่อได้ทำข้อเอ่อ พวกกระบวนการแดงใต้ดินเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับคสช.นะ ก็เลยมีการหนีจากประเทศลาวไปอยู่เวียดนามได้ ทำข้อตกลงไว้แล้วนะมีการดิวกันเรียบร้อยแล้วทำ ทำข้อตกลงกันแล้วเออเป็นข้อสองสองฝ่ายแต่ในนี้ ไหนๆกรณีธรรมกายเนี่ยก็เลยยื้อมือกระบวนการแดงใต้ดินแดงล้มเจ้าเนี่ยเข้ามา แล้วสังเกตไหมว่าตอนนี้เอ่อ เอ่อโกติชูพงษ์เนี่ยจะเล่นกรณีธรรมกายเนี่ยหลายครั้งแล้วปกติมันจะไม่เล่นประเด็นนี้ซ้ำซาก อ่าวัดกับธรรมกายบุกวังบุกวัดอะไรนะทหารบุกวังเอ่อเอ่อทหารบุกวัดเอ่อ เผาวังอะไรฮะเผาบุกวัดเผาวังอะไรมันก็จะเล่นแล้วก็มีตอนหนึ่งตอนสองวันนี้ก็ยังเล่นต่ออีก เนี่ยอย่างล่าสุดนี้ก็ยังยังยังมีการเข้าไปเล่นต่ออีกว่าเออกรณีธรรมกายเนี่ยก็เลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่มโนเลยนะเป็นสิ่งที่เออ เป็นแผนเออเขาเรียกว่า คล้ายๆเอ่อกรณีคุณจำกรณีสองห้าหนึ่งเก้าได้ไหมคล้ายๆกันน่ะ เอ่อกระบวนการนิสิตนักศึกษา ก็จะมีข่าวลือออกมาว่ามีเวียดนามอยู่ในธรรมศาสตร์ นักศึกษาพวกนี้ก็มีทหารเวียดนามอยู่ในธรรมศาสตร์แล้วก็ปืนกราดยิงออกมา ก็เป็นวิธีการของกลุ่มกระทิงแดงเก่าที่เขาวางไว้นะกลุ่มกรมนเก่าที่เขาวางไว้แต่กรณีธรรมกายเนี่ยตอนนี้เขาพยายามพยายามเชื่อมโยงกับ กระบวนการแดงใต้ดิน เขาบอกว่าธรรมกายเนี่ยไม่จงรักภักดีธรรมกายนี่ไม่มีแฝงรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่มีนู่นนี่นั่นตอนนี้เขากำลังใช้วิธีนี้กันอยู่นะเขากำลังปลุกระดม มวลชนเนี่ยสังเกตมาหลายวันแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ไปไปถาม คนที่เขาเขากำลังทำข่าวตรงนี้อยู่นะคือวงในนะเขาบอกว่า เป็นข้อตกลงกันระหว่าง กระบวนการแดงใต้ดินที่จะทำลายธรรมกายฉะนั้นอายุของธรรมกายเนี่ยมันจะ สั้นลง สั้นลงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการจับธรรมชโยนะคือกรณีที่บอกว่าให้ธรรมชโยออกมาแล้วก็จะจับศึกเนี่ย เออเขารู้ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็จะทำให้เกิดเรียกว่า อืมเป็นสิ่งที่แบบคนธรรมกายรับไม่ได้มันก็เกิดเกิดปัญหา แล้วก็อย่าลืมว่าธรรมกายเนี่ยมีนายทุน ไม่ว่าจะเป็นแลนด์แอนด์เฮาส์ก็ดีดีเอ่อเอ่ออุ้ยนักธุรกิจเยอะแยะเลยนะเข้าไปนะ เยอะมากมายเลยแล้วก็จะทำจะทำให้แบบเอ่อพวกเอ่อ นายทุนเนี่ย มีปัญหากับคอสอชตอนนี้เขาก็เลยต้องใช้ยืมยืมเขาเรียกว่ายืมมือกระบวนการแดงใต้ดินแล้วแดงใต้ดินก็ เอามาเล่นประเด็นตอนนี้เราก็จะเห็นถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย ก็จะมี สังเกตผมสังเกตนะที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม โกตินี่ออกออกเอ่อ ออก YouTube สดถี่มากเลยนะเมื่อคืนก็ออกเมื่อคืนวันอะไรเมื่อคืนเป็นวันวันอาทิตย์วันวันนี้คือวันจันทร์ก็ออกอีกแล้วก็เล่นประเด็นธรรมกาย แล้วปกติอ่ะ มันจะชูประเด็นว่า เกี่ยวกับธรรมกายนะแค่หนึ่งครั้งสองครั้งอย่างมากก็ หนึ่งครั้งนะนี่มันชูมาสองครั้งเมื่อคืนนี้ก็ยังชูอีกแล้ววันนี้อีกแหละ ก็แสดงว่าข่าวนี้เราเขาเรียกว่า มีงานเขาเรียกว่างานนี้ธรรมกายโดนทำลายเพราะขบวนเขายืมมือขบวนการแดงใต้ดินเนี่ย เข้าไปทำลายแล้วเราจะสังเกตได้ว่าก็มีการจับพวกเสื้อแดงเนี่ยที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ใน ธรรมกายเป็นเป็นอดีตกาเสื้อแดงแล้วตอนนี้ก็ส่งเข้าไปอีกเยอะเลยนะตอนนี้ส่งเข้าไปแทรกซึมอยู่ในวัดธรรมกายเยอะ แล้วก็อาศัยบอกว่าเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันนะอะไรเงี้ยจะเข้ามาคุมกันไม่ใช่เขาจะใช้อันนี้แหละเป็นสิ่งที่แบบเอ่อ เป็นการทำลายเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะ เอ่อวัดธรรมกายก็มีพวกแดงล้มเจ้าอยู่นะแดงเป็นระบอบแล้วก็ไม่มีแฝดรูปพระเจ้าอยู่หัวนู่นนี่นั่นแล้วก็ เอ่อ จริงไม่จริงก็มีหลักฐานไง นี่ไงคลิปไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ของสนามหลวงก็ดีของเอ่อ สุรชัยก็ดีชุพงศ์ก็ดี ชุพงศ์นี่พูดถึงเอ่อสอนสถานี YouTube ของหนิงดีเคมั่งพูดของเพียงดินมั่งเกี่ยวกับเรื่องธรรมกาย ซึ่งมันเล่นเล่นประเด็นธรรมกายนี่ผิดปกติมากมีมีความเห็นใจธรรมกายนี่ผิดปกติมากเดิมทีเนี่ย เสื้อแดงนี่ไม่ถูกกับธรรมกายเลยเดิมทีนะแล้วก็ เปิดว่าเขาจะไปอ้างว่าธรรมกายนี่มีความสัมพันธ์กับเชิงลึกกับทักษิณ แล้วก็นางปูยิ่งลักษณ์แล้วก็มีความสัมพันธ์เชิงลึกกับพรรคเพื่อไทยรักไทย ก็เนี่ยแหละก็คือสิ่งนี้แหละที่ทำให้วัดธรรมกายล่มสลาย ในใน ตรงนี้นะฮะเราให้เราจับตาดูว่า ธรรมกายเนี่ยจะอายุสั้นเนี่ย เร็วแล้วก็จะโดนทำลายเร็วขึ้น แต่ ถามฟันธงคอนเฟิร์มว่าแล้วธรรมชโยล่ะจะจับธรรมชโยเนี่ยจะไม่อยู่ให้จับ ธรรมชโยอาจจะต้องเอ่อเรียกว่า ออกไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เอ่อ เมื่อธรรมชโยออกไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหม ที่ที่เล็งๆไว้ตอนนี้ก็มี อเมริกาก็อเมริกาแล้วก็ สวิตเซอร์แลนด์คือเอ่อ เขาต้องการให้ธรรมชโยออกไปเพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องอย่างนี้เรื่องจาก ธรรมกายเนี่ยมันมีอิทธิพลในกรณีเป็นมหานิกาย แล้วก็จะมีการคาบเกี่ยวกับการตั้งตั้งสมเด็จพระพระสังฆราช องค์องค์ต่อไปนะซึ่งตอนนี้ มหานิกายเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาก็มีสมเด็จเกี่ยวแล้วก็เสร็จหมดอายุไปแล้วต่อมาก็ตั้งพระของวัดชนะสงครามก็เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็มาตั้งวัดปากน้ำก็คงจะอยู่ไม่นานก็เดี๋ยวจะเสียชีวิตอีกตอนนี้ไอ้เมื่อหมดไปสามคิวนี้ทีนี้คิวต่อไปมันเป็นมหานิกายแล้วอะเอ้ยมาเป็นธรรมยุทธ์แล้ว แล้วตอนนี้นี่ เอ่อเรื่องจากว่าอิทธิพลของวัดเอ่อ วัดธรรมกายเนี่ยมีอิทธิพลเยอะในในในมหานิกายตอนนี้นะพูดพูดง่ายว่าเป็นพี่เบิ้มพี่เบิ้มคือเป็น เป็นตัวตัวตัวทุนทุนใหญ่ของ มหานิกาย ฉะนั้นถ้ามหานิกายยังเอ่อธรรมกายอยู่ก็จะเป็นทุนทรัพย์ที่จะหนุน คนที่จะมาชิงตำแหน่ง พระสังฆราชคนต่อไปซึ่งอันเนี้ย มัน มันไม่ใช่คือธรรมยุทธ์เนี่ยเขาต้องการจะเอ่อ เข้ามาเพื่อที่จะได้มี ให้มา ภายในหนึ่งปีต่อไปจากนี้ไปอ่ะ เมื่อสมมติว่าตั้งสังฆราชเป็นของธรรมยุทธ์แล้วเนี่ยก็จะมีเกี่ยวโยงกับพิธีตั้ง บรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบด้วยไงซึ่งอันนี้มันเป็นพูดง่ายว่า ธรรมยุทธ์เนี่ยเป็นสิ่งผูกขาดกับราชวงศ์มามามาตั้งแต่รัชกาลที่สี่เลยใช่ไหมคือรัชกาลที่สี่ก็ ออกจาก มหานิกายมา ก็เลยมาเป็น ธรรมยุทธ์ ตั้งแต่นั้นมาธรรมยุทธ์ก็มีบทบาทในการเชื่อมโยงกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้พอมีกรณีธรรมกายเนี่ย ก็ก็เลยจะจัดจัดการก็คล้ายๆกรณียันตะยันตะนี่ก็เป็น มหานิกายนะ เออมหานิกายเป็นมหานิกายแล้วก็ ตอนนั้นยันตะนี่เรียกว่ามีอิทธิพลมากไปไหนมาไหนนี่คนก็อยากจะพบ แล้วก็ ครั้งหนึ่งเนี่ยเอ่อ คนเนี่ยเอาผ้ามารองแล้วให้ยันตะเดินเหยียบเลยนะเราก็ไปบูชาคิดดูแล้วกันว่ายันตะมีอิทธิพลมาก เขาโดนขบวนการ นารีพิฆาตตอนนั้นเขาได้ใช้คำว่านารีพิฆาตทำลายนะ คือ เรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงไม่รู้ว่าวิธีการที่จะทำลายพระที่ง่ายสุดก็คือใช้ผู้หญิง สมัยก่อนหลายคนนะนิกรยศคำจูก็โดนเรื่องเอ่อผู้หญิงเอ่อยันตะก็โดนผู้หญิงเอ่อ หลายคนโดนเรื่องผู้หญิงหมดเลยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะที่ดังๆนะแม้แต่ล่าสุดแม้แต่พระพยอมอ่ะยังเคยโดนเรื่องผู้หญิงเลย แต่ว่าเผอิญว่าพระพยอมอ่ะแกละเอียด ละเอียดรอบคอบแล้วก็ป้องกันไว้ ก็เคยมีข่าวออกมาว่าจะทำลายพระพยอมโดยการใช้นารีพิฆาตแล้วพระพยอมเนี่ยก็ป้องกันตัว ก็หลุดมาได้ คือมีหลักฐาน มีลูกศิษย์ แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายมีกล้องวงจรปิด แต่พระอดีตที่ดังๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ได้ แม่ช้อยนางลำอ่ะเคยทำหนังหนังสือนี่หนัง ขนาดเทปลอยอ่ะแล้วก็เอาพระยันตะไปลงปกคนขายดีเป็นเทนพิมพ์เป็นแสนแสนเล่มเลยนะ เรื่องเอ่อหนังสือถ้าจำไม่ผิดเรื่องชีวิตต้องสู้ พิมพ์จำนวนเป็นแสนแสนเล่มถล่มทลายเลยแล้วตอนหลังเนี่ยแบบบารมีของ ยันตะในสูงมากก็เลยโดนการทำลายโดยนารีพิฆาต แล้วก็เชื่อมโยงไปกับ เจิมศักดิ์ตอนนั้นแล้วก็ออกศูนย์บัญชาการทหารบก เขาเรียกว่าทำลายกันแบบสุดๆเลยแล้วก็ ยันตะก็เลยต้องหนี หนีไปอยู่ที่อเมริกา ก็เลยเป็นที่มาของของคำว่านารีพิราชตั้งแต่วันนั้นแต่ว่ากรณีของ ธรรมกายเนี่ยเรื่องจากธรรมกายเนี่ย คนที่เป็นสาวกในของธรรมกายเนี่ยมันเยอะมาก แล้วธรรมกายนี่โดนโดนขบวนการเรียกว่าเลื่อยเลื่อยขาทำลายล้างมาตลอดไม่สำเร็จ จนกระทั่ง มารอบนี้เขาต้องการเพราะว่า เอ่อภายในหนึ่งปีจากนี้ไปเนี่ย เอ่อธรรมยุทธ์ต้องขึ้นมาเป็นพระสังฆราชเพื่อที่จะได้เข้ามาร่วมในพระพิธีสถาปนา เอ่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ เขาเรียกพิธีบรมราชาภิเษกพิธีราชาภิเษกอ่ะ อันนั้นต้องเป็นธรรมยุทธ์ ฉะนั้นมหานิกายเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วเสร็จแล้วเนี่ย การทำข้อตกลงระหว่าง ทางการกับขบวนการแดงล้มเจ้า รอบนี้ เป็นการทำแบบ วงในเลยนะซึ่งเขารู้กันมาเป็นข้อตกลง ต้องต้องล้มธรรมกายโดยการใช้เนื่องจากว่าธรรมกายมีแนวคิดฝักใฝ่พรรคการเมืองพรรคทักษิณ มีแนวคิดฝักใฝ่ขบวนการแดงล้มเจ้าแดงเป็นระบอบดูจากกรณีวัดธรรมกายไม่เข้าไปไม่มีรูปพระเจ้าอยู่หัวนู่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยคือจะใช้ประเด็นนี้เลยนะแล้วก็ เออตอนนี้ก็มีเอ่อ พูดพล็อตมาแล้วว่าเข้าไปธรรมกายต้องพบอาวุธอะไรมากมายก็มาแล้วมาอันนี้เป็นพล็อตที่พวกแดงใต้ดินวางไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปพบกับคนขบวนการของแดงใต้ดินแฝงมาเป็นคนเอ่อ เป็นกาดพวกนี้แต่แฝงเข้ามาอยู่ในธรรมกายจำนวนมาก ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีจับได้คนของคนมาแล้วก็ให้ออกจากวัดไปก็เป็นกาดไปนอนเลยนะไปนอนไปนอนเฝ้าเลย ฉะนั้นขบวนการ แดงล้มเจ้าเนี่ยรับงานนะ รับงานทำลายธรรมกาย ไม่ใช่หวังดีนะอันนี้เขาเรียกว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้าย อันนี้ครับ กระบวนการแดงล้มเจ้าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายต่อธรรมกายนะก็มีการ เพื่อที่จะ ทำให้ธรรมกายล่มสลายได้ได้ง่ายขึ้นไง ถ้าธรรมกายเพียวๆเลยไม่มีกระบวนการแดงล้มเจ้าไม่มีกระบวนการแดงเปลี่ยนระบอบเนี่ย ธรรมกายจะยืนยืนได้อีกนาน แต่กรณีนี้เมื่อมีการโหมกระหน่ำจะเป็นของ สถานีของไฟเย็นก็ดีแยมมี่ก็ดีชูพงก็ดีหนิงดีเคก็ดี ยุทธเอลเวก็ดี มันก็เลยจะทำให้ขบวนเอ่อ เป็นข้ออ้างทางในการที่ทางการจะส่งกองกำลังทหารตำรวจเดียไซบุก เพราะว่า อันนี้มันมีคลิปยืนยันไงว่านี่ไงธรรมกายเนี่ย เป็นพวกเดียวกับกระบวนการแดงล้มเจ้าเป็นพวกเดียวกับทักษิณเป็นพวกเดียวกับนางปูเป็นพวกเดียวกับพรรคไทยรักไทยแล้วก็มีแนวคิดเอ่อ ล้มเจ้าเป็นระบอบอืม นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องต้องสังเกตนะคือ จะไม่มีใครพูดเหมือนฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยอันนี้เป็นไม่ใช่มโนนะนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะ ให้จับตาดูให้ดีเพราะว่าคราวนี้เอ่อ เอ่อโกติออกออก อ่าเขาเรียกว่าออกอากาศสด ทีเป็นปกติปกติมันจะมาออกวันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นี่มันออกแบบเรียงมันติดมาเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ นี่ว่าวันจันทร์ก็ยังออกอีก ซึ่งออกเนี่ยประเด็นก็คือ เกี่ยวกับธรรมกายเนี่ยเกี่ยวกับธรรมกายล้วนๆเลยอ่ะซึ่งอ่ะ เมื่อเข้าไปดูแล้วเนี่ย เอ่อก็จะเป็นประเด็นที่ที่ที่เล่นนะ เนี่ยอย่างเรื่องอะไร เอ่อ วัด วังกับวัดขัดกันย่อมมาลัยเนี่ยนี่วันนี้อย่างล่าสุดที่เล่นอยู่ในคืนนี้นะซึ่งอันเนี้ย ก่อนหน้านี้มันก็จะเล่นอีกประเด็นหนึ่งก็คืออะไรนะ เอ่อ อันนี้อย่างชูพงษ์เพียงดินเนี่ยตอนเผยแผนร้าย ล้มธรรมกายเนี่ยเนี่ยแผนร้ายล้มธรรมกายเรื่องการอภัยโทษนะใช่ไหมตัวนี้คือเล่นกันเป็นกระบวนการเลย เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระบวนการแดงล้มเจ้ากับทางรัฐบาลนะให้เข้าไปจัดการ รอบเนี้ยก็เป็นพูดง่ายๆว่าอันนี้อันเนี้ย จับกระแสได้เลยนะการล่มสลายของธรรมกายเนี่ยแล้วก็ผนวกกับมี สื่อไม่ว่าจะเป็นเนชั่นก็ดี ทีนิวก็ดีผู้จัดการก็ดีก็ คือตีหลายข้างนะเพราะว่ามา แล้วก็ทีนิวก็จะได้ตีประเด็นนี้ด้วยไงว่าเอ้ยธรรมกายเป็นพวกฝักใฝ่กระบวนการแดงล้มเจ้าแดงเป็นระบอบเฮ้ยมันไม่มั่นคงต่อ เอ่อ เป็นภัยความมั่นคง ต่อประเทศไทยนะเออนี่ก็เลย ทีนิวกับผู้จัดการและเนชั่นก็จะตีประเด็นนี้แล้วรวมทั้ง แนวหน้าด้วย ก็จะตีประเด็นนี้ไงว่าเฮ้ยนี่ไงมีขบวนการแดงล้มเจ้าแล้วก็เนี่ยมีจัดรายการวิทยุนะแล้วก็จัดมาหลายคืนแล้ว เนี่ยแล้วก็มีไปเชื่อมโยงเนี่ยเชื่อมโยงกับเอ่อใครต่อใครเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย วังจะล้มวัดหรือวัดจะล้มวังเนี่ยอย่างชนอนไฟเย็นก็ใช้ประเด็นนี้ ชนอนเอ่อแล้วก็เชื่อมโยงไปเอ่อ เอ่อหนิงที่เคด้วยนะคือมันมันเป็นทำงานรอบนี้เรียกว่าทำเป็นระบบเลยอ่ะเป็นระบบเลยก็ คือพูดง่ายว่ารู้กันทั้งหมดเลย เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่ เนียนที่สุดซึ่งถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะจะไม่จะไม่มีคนรู้ อ่าฉะนั้นเนี่ย รอบนี้ จับตาดูกันนะครับฟันธงคอนเฟิร์มออกมาพูดแล้ว คือจะพูดมาหลายวันแล้วพอวันนี้ วันนี้ นั่งยันยืนยันนอนยันแล้วว่าชัวร์ ฟันธงคอนเฟิร์มชัวร์ว่าเป็นการเซ็นเซ็น เอ็ม โอ ยู สามฝ่าย ที่จะทำทำลายธรรมกาย ให้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ดีฝ่าย อดีตพันธมิตรก็ดี ฝ่ายสื่อมวลชนของพันธมิตรรวมทั้ง สื่อใต้ดิน และกระบวนการแดงใต้ดินก็ทำงานร่วมกันคือ เหมือนที่สเวนก้าพูดว่าหวานเนี่ยเซ็น เอ็ม โอ ยู ฝาจับ บอกจุดพิกัดของขบวนการเสื้อแดงก็ก็ได้นี่เรื่องจริงนะหนุ่มโคราชก็ออกมายืนยัน คือเรื่องข่าวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า เซ็น เอ็ม โอ ยู อ่ะไม่งั้นก็อยู่ไม่งั้นก็คงไม่มีเงินเงินทุนคือดูว่ามันมีเงินทุนขนาดที่ว่าออกอากาศสดแล้วได้ เอ่อนานมาก เมื่อคืนนี้ออกโหถึงตีสองตีสามอ่ะคือดูปกติมันจะออกไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ารอบนี้ออกนานแล้วก็ออกที ตอนแรกตอนแรกตอนเข้าใจว่าออกวันอาทิตย์แล้วก็จบวันวันจันทร์คงไม่มีวันนี้ก็ออกอีก แล้วก็จะใช้ประเด็นวังกับวัดอีก นะวังกับวัดแล้วก็เริ่มเล่นมาเนี่ยหลายวันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเล่น เริ่มเล่นมาหลายวันแล้วก็เริ่มแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงกันอย่างแบบเป็นระบบ เป็นระบบเป็นแบบ คือจะทำให้ธรรมกายอ่ะยังไงก็ได้ต้องล่มสลายโดยโดยมีข้ออ้างแบบธรรมกายเป็นพวกฝักใฝ่ขบวนการแดงล้มเจ้าง่ายๆอันนี้ฉะนั้น สิ่งที่ เป็นข้อสังเกตในรอบนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าธรรมกายกำลังเข้า ตกที่นั่งลำบากเหมือนกรณี คนวันที่หกตุลาหนึ่งเก้า ขายกันไม่มีผิดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจาก มหาวิทยาลัยเป็นเป็นเป็นวัด แล้วเปลี่ยนจากนักศึกษาเป็นเป็นพระ ธรรมยุตเอ้ยเป็นพระมหานิกายแล้วก็เป็น ลูกลูกศิษย์วัด แล้วก็จะมีขบวนการพวกนี้ก็จะมีตอนตอนที่ทำลายขบวนการของ หนึ่งเก้านี่ก็จะมีนวพลใช่ไหมลูกเสือชาวบ้าน กระทิงแดงคือสามฝ่ายแล้วก็ร่วมทหารตำรวจ ร่วมมือกันหมดทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเลย ก็จะเป็นแบบว่าเอ้ยไอ้พวกนักศึกษาในฝักใฝ่คอมมิวนิสต์เวียดนามเว้ยต้องเข้าไปทำลายมันคราวนี้ก็จะเหมือนกัน วัดธรรมกายฝักใฝ่ขบวนการแดงล้มเจ้า ไม่จงรักภักดีนี่ จะจะเล่นประเด็นประเด็นนี้เลยเขาดูนะ มันมันแล้วก็พอเข้าไปสลายวัดธรรมกายก็พบอาวุธมากมายเหมือนเอ่อคือเขาเตรียมไว้เรียบร้อยละเหมือนที่ เมื่อคืนพวกขบวนการแดงล้มเจ้าได้แพมออกมาแล้วว่าจะต้องใช้มุกนี้ จากนั้นข้อสังเกตเนี้ย ฟันธงคอนเฟิร์มเนี่ย ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู สามฝ่าย สามฝ่ายนะฝ่ายแดงล้มเจ้า แดงเปลี่ยนระบอบแล้วก็ ฝ่ายของ ผู้ ธรรมยุทธ์ฝ่ายของ ทางการเจ้าหน้าที่แล้วก็ สื่อของสื่อมวลชนของสองฝ่ายเลยนะ สื่อของ ฝั่งเสื้อเหลืองกับกปสกับสื่อของเสื้อแดงกำลังร่วมกันเรียกว่า ร่วมกันตีร่วมแยกกันเดินร่วมกันตีตอนนี้แล้วก็ เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่แบบเนียนที่สุดรอบนี้ทำเนียนแล้วก็บอกว่าทำว่าประสงค์ดีแต่ที่จริงคือ หวังดีแต่ประสงค์ร้ายอ่ะคือเป็นพูดว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายก็ฉะนั้นพวกธรรมธรรมกายต้องระวังไว้ให้ดีนะครับก็ครับผมฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ